สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ อ่านพลังงานประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับราศีตุลค่ะ May for Libra ค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีราศีพระอาทิตย์ ราศีพระจันทร์ หรือลัคนาอยู่ในตุลหรือแม้กระทั่งคนมาแอบส่องพลังงานของตุลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอให้เป็นคำแนะนำที่ดีที่เอาไปปรับประยุกต์ได้ค่ะ แต่พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เปิดขึ้นมาได้อาจจะเกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ แล้วแต่ผู้ชมแต่ละคนค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราทิ้งสารเอาไว้ให้กับคนที่เป็นเจ้าของค่ะ แล้วค่อยมาเจอกันในคลิปหน้าหรือดูคลิปย้อนหลังอื่นๆได้เลยค่ะ เมื่อถึงเวลา เราจะเข้าใจสิ่งที่ไพ่พยายามให้คำแนะนำอย่างแน่นอนค่ะ ป่านใช้ จะบอกว่า Golden อีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่ Borderless Tarot ค่ะ คือช่วงนี้ใช้ Golden Universal บ่อยขึ้นเนาะ ก็ติดพูดชื่อเขาจังเลย May for Libra ค่ะ เป็น Hermit กลับหัวค่ะ Seven of Cup Ace of Swords ป่านรู้สึกว่า Ace of Swords ขึ้นในหลายๆงานอ่านหรือแม้กระทั่ง งานเปิดไพ่ส่วนตัวของหลายๆคนมากเลยอ่ะ ป่านรู้สึกว่ามันถึงช่วงที่เราจะต้องเลือกการกระทำที่เหมาะสมมั้งคะสำหรับทุกๆคนจริงๆ แต่ว่าเฉพาะของ Libra เนี้ย มันเป็นอารมณ์ที่ว่าเฮ้ยต้องออกมาลุยกับอุปสรรคต้องออกมาเผชิญกับหลายๆปัจจัยหลายๆตัวเลือกแล้วมานั่ง แงะดูว่าแบบ อันนี้ดีจริงๆไหมอันนั้นรู้สึกยังไงอีกอันนึงรู้สึกยังไงเพราะว่าการมี The Hermit กลับหัวคือว่าเราหยุด แล้วอยู่กับตัวเราเองนานเกินไปแล้วอะค่ะเราหยุดแล้วเราก็เหมือนแบบว่า ไม่ให้โอกาสตัวเราได้ explore หรือไม่ให้โอกาสตัวเราได้ทดลองเลือก ช้อยอื่นๆในชีวิตของเราเลยอะเราอาจจะเหมือนแบบว่าเฮ้ยฉันรู้ว่าฉันมีเป้าหมายอันเนี้ยแล้วเป้าหมายของฉันฉันจะพุ่งชนด้วยวิธีการด้วยความคิดด้วยการตัดสินใจแบบนี้แต่มันอาจจะเป็นวิธีการที่เราเข้าใจว่าเหมาะสมสำหรับเราแต่ จริงๆมันมีวิธีที่เหมาะสมกว่าแต่เราไม่เคยให้โอกาสตัวเราเองได้ลองเลือกวิธีการอื่นๆเลยก็ได้ค่ะถึงเวลาที่จะออกมาจากห้องเดิมๆแล้วมาลองดูกิจการใหม่ๆลองมาดูการกระทำใหม่ๆลองมา ดู choice ใหม่ๆที่มันจะเป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือมันจะเป็นงานหรือมันจะเป็นวิธีการจัดการที่เหมาะสมกว่าวิธีการเดิมๆที่ เราเคยรู้สึกว่ามันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ไว แต่วันนี้มันไม่ได้ทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ไว อย่างที่เราคิดว่ามันจะไวเลย ในสไตล์นี้ค่ะ Two of Pentacles กลับหัวค่ะ Eight of Cups แล้วก็ The Tower กลับหัว บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราอะถือบางอารมณ์ ถือบาง ความรู้สึก กับบางเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วค้างคาอยู่กับเรา เอาไว้ใกล้ตัวเกินไปอะค่ะ แล้วมันทำให้เป็นเหมือนแบบ บางเรื่องที่เราจดจำอะ แล้วเราไม่อยากทำซ้ำจุดเดิม หรือเราไม่กล้าที่มันจะก้าวข้ามมันไปได้อะ ดึงใจออกมาจากเรื่องราวตรงนี้หน่อยนึงค่ะ มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ทุกวันเนี้ยเราไม่ยอมเลือกช้อยอื่นในชีวิต อย่างเช่น เอาอะไรดี <laughs> เอางี้ในหัวให้ขึ้นมาเป็นว่าสมมุติว่าเพื่อนมาชวนไปทำงานหรือไปลงทุนหนึ่งอย่าง เราปฏิเสธทันทีว่าไม่เอาอ่ะไม่ลงทุนไม่ทำด้วย ทุกวันนี้งานนี้ก็โอเคอยู่แล้ว เราไม่เลือกช้อยที่2ของชีวิต เพราะในอดีตที่ผ่านมาเราเจอกับ The Tower อย่างเช่นเราเคยไปลงทุน แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ แล้วเรากลัวที่จะต้อง ไปอยู่ในลูปนั้นอีก ในสไตล์นี้อะค่ะ แต่เราอะ จำภาพจำนั้นมาใช้กับปัจจุบันนี้ไม่ได้ เพราะป่านบอกเสมอว่าทุกๆเรื่องที่จะเกิดขึ้นใหม่ ต่อให้มันจะมีลักษณะหรือรูปแบบหรือกลิ่นที่มันคล้ายว่ามันจะซ้ำทิศทางเดิมมากๆอะ เราพัฒนาตัวเองแล้ว เราเปลี่ยนแปลงตัวเราเองแล้ว เราเป็นคนใหม่แล้วอะค่ะ เราไม่ให้โอกาสตัวเรา ต้องไปเจออะไรเดิมๆ หรือเราไม่ให้โอกาสตัวเราคิดในมุมเดิมแล้วสร้างให้มันเกิดเป็นปัญหาแบบเดิมหรอก แต่คนที่กล้าที่จะซ้ำ ในประวัติศาสตร์แบบเดิมอะ มันคือคนที่รู้ตัวว่าเฮ้ยเขาได้รับบทเรียนแล้วเขาจะพลิกแพลงบทเรียนมาเปลี่ยนแปลงให้ทุกๆวันเนี้ยมันไม่เป็นแบบเรื่องราวเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับ Libra เองอาจจะเป็นมุมนี้ที่เราจะต้องกล้าลงไปลุยในสนามที่เราไม่เคยกล้าที่จะลุยให้ได้นิดหน่อยค่ะ Eight สองใบค่ะ Eight of Pentacle เอ้ย Eight of Swords กลับหัวด้วย และนั่นคือในมุมที่ป่านรู้สึกเลยจริงๆค่ะ ว่า ไหนๆเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการคิด ไหนๆเราก็ต้อง ให้โอกาสเราได้เติบโตอะการเติบโตของเรามันคือการดึงตัวเองออกจากปัญหาเดิมๆทัศนคติเดิมๆที่เราติดอยู่แล้วมันทำให้เราก้าวข้ามไปไม่ได้อะค่ะเดือนนี้ถึงเวลาและที่จะต้องจัดการกับอะไรจุกจิกที่เหมือนเราไม่กล้าเหยียบซ้ำที่เดิมเหมือนเราไม่กล้าเดินเข้าไปเจอมันเหมือนเราแหยงที่ <laughs> จะต้องเผชิญหน้ากับ เรื่องแบบเนี้ยหรือคนเนี้ยหรืองานแบบนี้หรือ รูปแบบการใช้ชีวิตแบบนี้อีกทีนึงแล้วอะค่ะเพราะ คราวนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ความชัดเจนมากกว่าแต่ก่อนเราได้สิ่งที่เหมาะสมสำหรับตัวเรามากกว่าแต่ก่อนแล้วก็จริงๆค่ะเมื่อไหร่ที่มันมี Knight of Pentacles ขึ้นมาค่ะ มันมีคนนั้นเหมือนที่ป่านยกตัวอย่างเลยอะว่ามีเพื่อนมีอีกคนนึงหรือมันมีใครก็ไม่รู้อยากจะเข้ามาส่งมอบ Pentacle หรือสิ่งที่จะกลายเป็นความมั่นคงให้กับเราได้แต่เราแหยงอะเราหยีอะเราไม่อยากจะรับตรงนั้นอะแต่คราวนี้คนคนนี้เข้ามาในระบบของ justice อะค่ะเข้ามาในระบบว่า ฉันให้เธอเธอทำเธอก็ได้รับตามที่เธอตั้งใจทำหรือฉันให้เธอเพราะฉัน จริงใจกับเธอจริงๆอยากจะให้เธอได้เจอกับสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เหมาะสมนะแต่เราจะต้อง ปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการวิธีคิดเดิมๆที่เรากลัวอะไรบางอย่างให้ได้เลือกช้อยอื่นให้ได้ แล้วก็ชัดเจนกับตัวเราเองให้ได้ว่า เราไม่จำเป็นจะต้องหยุดอยู่กับอะไรแบบเดิมๆเรามีอีกหนึ่งอย่างที่ เข้ามาแล้วมันทำให้เราพัฒนาไปในทิศทางที่เป็นชีวิตที่เหมาะสมกว่าได้อะค่ะมันเป็นช่วงที่เราจะต้องเหมือนแบบ เลือกอะไรเพิ่มทำเพิ่มเรียนรู้เพิ่มตัดสินใจเพิ่มอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราหยุดอยู่กับมุมเดียวมานานเกินไปแล้วค่ะ Wisdom of the Oracle ได้2ใบค่ะ 1 7 8 9 อาจจะเป็นเลขที่ใครเห็นซ้ำบ่อยๆหรือมีความสำคัญสำหรับใครบางคนก็ได้ค่ะมันมี Treasure Island กับ The Fate ค่ะคือแบบที่ป่านบอกเลยอ่ะป่านรู้สึกว่าอ่ะคนเนี้ยเข้ามาอย่างมีนัยยะคนนี้อาจจะเป็นคนที่มานำเสนออะไรให้กับเราคนที่มา มีข้อเสนอใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆสนใจไหมลองเลือกไหมลองคิดอะไรแบบนี้แบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเข้ามาทำไมวะเข้ามาก็เหมือนซ้ำ ชีวิตเดิมๆเข้ามาก็เหมือนซ้ำเรื่องราวในชีวิตเดิมๆเลยแต่ว่า อะไรที่มันเข้ามาซ้ำๆในชีวิตเราอะค่ะ Libra มันแปลว่ามันคือสิ่งที่เราจะต้อง 1 ก้าวข้ามผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ 2 มันเป็นอุปสรรคที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วเราจะต้องเหมือนแบบว่าไม่สร้างให้มันเป็นอุปสรรคในชีวิตเราอีกอะค่ะ คือเหมือนแต่ก่อนเราอาจจะสอบไม่ผ่านบทเรียนเนี้ย บทเรียนเนี้ยมันก็เลยเข้ามาหาเราซ้ำๆซ้ำๆจนเราสอบผ่านก็ได้ค่ะ แต่คราวเนี้ยถ้าเราเหมือนแบบว่าเลือกวิธีการใหม่ คิดมุมใหม่ ตัดสินใจใหม่ ชัดเจนใน รูปแบบใหม่ๆ ที่เราไม่เคยชัดเจน หรือเราไม่เคยกล้ากับเรื่องนี้เลยอะค่ะ ปลายทางสำหรับตรงนี้มันคือ Treasure Island จริงๆ มันจะนำพาไปให้ถึงเหมือน เฮ้ย ตอนแรกอาจจะเป็นทางเดินที่เราสับสนไม่กล้าก้าว กลัวจังไม่เคยเดินผ่านจัง แต่คราวนี้ถ้าเราลองเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ มันมีปลายทางรออยู่ แล้วปลายทางคือขุมทรัพย์ อาจจะเป็น ชีวิตที่เปลี่ยนไป เป็นการเงินที่เปลี่ยนไป หรือไปเจอกับคนที่ถูกใจ เจอกับเรื่องราวที่ดีต่อใจมากกว่าก็ได้เลยค่ะ Share your voice ค่ะ Come out of the cave Persecution expression เราปิดตัวเองในระบบของ Hermit เราทำซ้ำทำซ้ำในรูปแบบเดิมๆ แล้วเราไม่เปลี่ยนแปลง มานานเกินไปแล้วอะค่ะ เราต้องก้าวออกมาแบบที่ป่านเห็นตั้งแต่แรกเลยว่า ถึงเวลาให้โอกาส option อื่นๆ ถึงเวลาให้โอกาส ตัวเราเองได้ลองมาลงในสนามใหม่ดู เพราะเราอยู่ในสนามแบบเดิม แล้วมันก็ให้รูปแบบเดิมๆ โดยที่เราไม่รู้เลยหรือว่าแบบว่ามันก็ซ้ำวนเดิมๆแล้วอะค่ะ ได้เลยนะคะ สุดท้ายเรื่องความรักกันนิดนึงค่ะ Romance Angel Make the effort ค่ะ Great love is worth taking the step you are guiding to take อีกหนึ่งก้าวอะที่เรารู้ว่าเราอยากทำ อยากทัก อยากให้ความสำคัญเขามากขึ้น อยากทำอีกนิดนึง แต่ไม่กล้าจัง เดี๋ยวจะเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเขาจะปฏิเสธเราไหม นู่นนี่นั่นนะคะ เราทำได้ และ เมื่อไหร่ที่เราลองทำอะไรในมุมที่เราไม่เคยลองทำเนาะเราก็อาจจะได้ผลลัพธ์ในรูปแบบใหม่ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้เช่นเดียวกันเลยใช่ไหมมันไม่ได้ซ้ำทิศทางเดิมหรือมันไม่ได้ซ้ำในความคิดอย่างที่เราคิดก็เป็นไปได้ค่ะ ลองปรับประยุกต์ดูค่ะ ขอให้เป็นคำแนะนำที่ดีที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะป่านฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้เสมอเลยค่ะ ใครสนใจให้เปิดส่วนตัวให้ข้อมูลอยู่ใน description box ค่ะ เจอกันในเดือนหน้าหรือคลิปอื่นๆนะคะ บ๊ายบาย